คือเก่าครับอาวุธหนักนี่ แล้วมื้อนี้พ่อได้ล้างตากันแท้ๆครับ ว่าเป็นสิบครับพี่น้องยิ่งบ่ถือกโอ้ยฝีมือตกแห้งครับ <laughs> แล้วก็คันนกเป็ดบ่เห็นผมสิพาพี่พาน้องแวะไปเบิ่ง สระกุ้งนำครับบ่อกุ้งเด้อ พี่น้องหาแม่นน้ำแข็งละลายครับสิได้สอนน้องเบิ่ง นี่ครับหาแยงด่างสอนก็เอาไปนำแล้วครับนี่ สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวเมืองเลยครับ วันนี้สิพาเลาะยามแลงๆนะครับพี่น้องเลาะยามแลงๆจักหน่อยครับ สิไปเบิ่งกันนกเป็ดครับ เมื่อวานนี่ผมไปเบิ่งมาเทื่อนึงแล้วพี่น้องบ่มาครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมยิงมาเป็นสิบแต่ว่ายิงบ่ถึกครับ สุยปัดรถพี่น้องเสียดายครับเจ็บใจมันแห้ง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งอีกเติมทันเด้ครับมื้อนี้ นี่ลงไปนำทางนี่นะครับนี่ ย่างลงไปนี่เอาคือเก่าครับอาวุธหนักนี่ แล้วมื้อนี้พ่อได้ล้างตากันแท้ๆครับ ว่าเป็นสิบครับพี่น้องยิ่งบ่ถือกโอ้ยฝีมือตกแห้งครับ <laughs> แล้วก็คันนกเป็ดบ่เห็นผมสิพาพี่พาน้องแวะไปเบิ่ง สระกุ้งนำครับบ่อกุ้งเด้อ พี่น้องหาแม่นน้ำแข็งละลายครับสิได้สอนน้องเบิ่ง นี่ครับหาแยงด่างสอนก็เอาไปนำแล้วครับนี่ เตรียมไปนำครับมัดใส่ท้ายรถไปนำ หาน้ำแข็งมันละลาย ก็สิได้จัดการมากินแลงจักหน่อยนะพี่น้องพ่อบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ เอา ไปพี่น้องลงไปน้ำทางไปนี่แหละครับ เดี๋ยวนะ เลาะไปเรื่อยไปเลาะสายคว้างไปครับ ไปครับพี่น้อง พาลงบ่อมือนี่ โอ้ยไปแล้วครับบักนั่น พุ่นขึ้นไปแล้ว โอ้ยเอาไปพัดซะเนาะ พุ่น ห้องใส่อีก เลาะคล้องไปนี่พี่น้อง อ๋อ ที่เลาะสายคลองนี่ไปแล้วพี่น้องนี่ เลาะน้ำคลองไปนี่ครับ โอ้ยรถก็แห้งหลายเด้อครับตอนนี้ มันกำลังเลิกการเลิกงานกันครับ โอ้เห็นแต่เจ้าทินยืนคงดงอยู่พุ่น ผมมาพี่น้องคำพูดแล้วว่าผมว่านี่ เมื่อวานผมกันเลิกงานนี่แหละครับมา บัวมาครับบัวมา สงสัยขึ้นเบิดแล้วครับ สงสัยไปเบิดแล้ว หนาวก็หนาวจังเด้อครับนี่อากาศเย็นขนาดมื้อนี้ก็ติดลบอยู่ครับอุณหภูมิยังติดลบอยู่ เบิ่งบวกข้างหน้าเบิ่งว่างข้างหน้า บ่มาครับ ผมอยู่ท้ายครับผมที่ผมยิงมื้อนั้นยิงบ่ถึงมันนะครับ แล้วก็สิไปเบิ่งนั่น บวกกุ้งว่างกุ้ง บ่มาพี่น้องนี่ มื้อนั้นพ่ออยู่นี่ สามตัวครับพ่ออยู่วังนี่ แล้วก็ไปพ่อ อยู่ทางหน้าพุ่นอีก เจ็ดตัวครับมื้อนั้นพ่ออยู่วังทางหน้า พ่ออยู่แก่พุ่นครับ อีกเจ็ดตัว มันคำครับพี่น้อง เลิกงานมากับคำแล้วครับ ไปไปเบิ้ง ไปเบิ้งสะกุ้งกันพี่น้องคันมันมันละลายก็สิได้ส่วนจักหน่อยครับคันบ่ละลายก็สิได้เมื่อบ้านไปครับ ฮอดแล้วโอ้ยไก่ปลาบินออกบางนึงนี่พี่น้อง บินออกจากนี่ครับบางนึงนี่ มันมาเฮ็ดหยังอยู่นี่ โอ้ย มันมาเคลียร์กินอีหยังบุนี่ นี่ครับเป็นเดือนอยู่นี่ ไปขึ้นไปเบิ่งดูโอ้ยห้อยเพิ่นเฮ็ดอีหยังน้อบัดนี้ โอ้ย แม่นห้อยเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังคือแปลนแท้พี่น้องบ่แม่น อีหยังน้อบัดนี้พี่ เป็นทางขึ้นไปพุ่นครับ เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังน้อ โอ้ยหนาวเด้อพี่น้องเด้อหนาว โอ้ย น้ำแข็งบ่ทันได้ละลายอยู่ครับ อ้าย น้ำแข็งบ่ทันได้ละลายอยู่ พุ่น ยังเป็นก้อนแข็งเปิ๊กคือเก่าอยู่ โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องบัดนี้มาเสียเที่ยวอีกแล้วครับนี่ พี่ เออโธ่ ยังบักหนาๆอยู่พี่พี่น้อง มันเป็นจังไดนี่ มันบ่ได้ละลายง่ายเด้อนี่พุ่น ยังหนาอยู่เด้ครับนี่ เบิ่งห้อยมันแตกเห็นบ่ครับน่ะ สามสิบเซนได้อยู่ครับนี่ จากห้อยนี่ไปมาฮอดพี่ หนาคัก หนาครับหนา สาเหตุที่มันนานละลายก็เพราะว่า มันน่าจะเป็นหอมผู้น้ำพี่น้องหม้องนี่ มันสิเป็นโฮมส่วนมากครับมันบ่ค่อยถูกแดดครับ โอ้ย หนาตึบเลยล่ะครับพี่น้องเบิ่งฟองอากาศเอาโลดครับนี่ นี่ เบิ่งฟองอากาศโลดครับ โอ้ย ว่าสิได้กุ้งไปก้อยแลงจักหน่อยพี่น้องเอ้ย พลาดแล้วครับงานนี้ มีฮอยคนมาเจาะอยู่เด้ครับพี่น้องนี่นี่ เห็นไหมครับ ฮอยเขาเจ้ามาเจาะครับนี่ สงสัยเขาเจ้าสิมาเจาะเอาน้ำบ่หรือจังใด กุ้งหลายเด้ครับบ่อนี่กุ้งหลาย ทางอื่นมันละลายเบิดแล้วผมว่าแม่นมันสิละลายพี่น้องก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งซั่นเด้เดี๋ยวนี้ พลาดครับพลาดพลาด อ๋อ บ่เป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวถ้ามันละลายก่อนครับเพราะว่ามันหนาอยู่นี่ เบิ่งเอาโลดนี่ พี่ มันสิละลายง่ายวะนี่ คุณ อุ้ย เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องขอบบุญขอบคุณครับขอบบุญขอบคุณ นะครับเด้อที่มาติดตามรับ ชมนะครับอยู่เป็นกำลังแรงใจให้กันไปโดนโดนเด้อครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณอีหลีครับจากใจบ่าวเมืองเลยเด้อขอบบุญขอบคุณอีหลี เอาไว้ติดตามต่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยสู่ผู้สุคนพี่น้องผม สวัสดีครับ